โอเคค่ะ ทุกคนคะเราออกมาด้านนอกกันแล้วนะคะ ทุกคนมาเย็นไปหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาโอกาสมาได้เรื่อยๆนะคะ ที่วัดเชิงท่าแห่งนี้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้พาเข้าไปชมด้านในศาลาการประเรียนที่วัดนี้นะคะ คือที่นี่สวยอยู่แล้วแหละนะคะ หลายคนที่เคยมาก็คงจะรู้สึกประทับใจไม่น้อยไปกว่าที่กี้ประทับใจ และที่สำคัญอย่างที่บอกว่า พอเจ้าหน้าที่เขาเอาในส่วนของข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง ไอ้สังเกต ธรรมาสหรือว่าจุดต่างๆ ข้างในเนี่ยว่ามันเรียกว่ายังไงว่ายังไงกี้ว่าดีนะ คือคนที่มาดูเนี่ยบางทีเขาไม่มีความรู้ทางด้านโบราณวัตถุต่างๆเนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่ามันควรจะต้องเรียกว่าอะไรนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เรายืนอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำ ลพบุรี ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสมัยตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยแถวนี้มันคือแม่น้ำลพบุรีค่ะทุกคน ฟังไม่ผิดแน่ๆนะคะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องถามหาแล้วนะคะแม่น้ำลพบุรีเนี่ยทุกวันนี้กี้ยังหาต้นสายปลายเหตุของแม่น้ำลพบุรีว่า จากลพบุรีมาอยุธยาเนี่ยมันไปหยุดอยู่แค่ตรงไหน เรายังไม่ได้ไปดูกันถูกไหมคะก็เดี๋ยวเรามีนัดกันตรงนั้นแต่ในส่วนของช่วงนี้เนี่ยเราจะติดตามพระราชกรณียกิจแล้วก็เรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินของเราไปก่อนนะคะใช้คำว่าของเราไม่ผิดนะคะเพราะว่าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่คนไทย รักศรัทธาและก็เคารพนะคะกี้ดูจากวันสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับพระองค์เนี่ยนะคะวัดต่างๆในอยุธยาหรือแม้กระทั่งสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับพระเจ้าตากเนี่ยนะคะทุกคนคนเยอะมากเลย มากราบสักการะนะคะนำดอกไม้ธูปเทียนนะคะผลหมากรากไม้เมื่อวานนี้วันเคลื่อนทัพวันที่3 มกราคม นะคะ 2309หลายคนอาจจะงงๆว่าสรุปแล้วกี้มึงจะเอาวันไหนกันแน่วะทุกคนคะ วันที่3 มกราคม 2309 เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่บันทึกตั้งแต่ครั้งแรกๆเขา แต่ถ้าเราเอาปฏิทินตามสากลมันคือวันที่3 มกราคมปี 2310 เพราะว่าสมเด็จพระเจ้าตากเนี่ยท่านทรงเคลื่อนทัพออกไปจากค่ายวัดพิชัยเนี่ยก่อนล่วงหน้าที่เราจะเสียกรุงเนี่ย3 เดือน เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้นะคะไม่ผิดหรอก ไม่ว่ากี้จะบอกว่าเป็นวันที่3 มกราคม 09 หรือเป็น3 มกราคม 10 ก็ไม่ผิดทั้งคู่แต่เพียงแค่ว่าที่มาที่ไปก็คืออย่างที่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ย สยามเราเนี่ยนะคะเรานับปฏิทินเนี่ย สงกรานต์เราคือปีใหม่ของเราคือสงกรานต์เราเพิ่งมาเปลี่ยนในตอนหลังแบบสากลนิยมก็คือวันที่1 มกราคมคือวันปีใหม่นะคะส่วนวันนี้เนี่ยนะคะวันที่4 มกราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวันทหารม้านะคะทาง ทหารม้าเนี่ยเขานับว่าเป็นวันทหารม้าแล้วจริงๆวันนี้กี้จะต้องพาทุกคนไปที่วัดพานนกที่อำเภออุทัย และแล้วมันก็ไม่ได้ไป <laughs> ด้วยเหตุผลหลายเรื่องก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนวัดไหนก็ได้นะคะที่เกี่ยวกับพระเจ้าตากเพราะฉะนั้นถ้าในอยุธยานอกจากวัดพิชัยที่เราไปกันมาแล้วก็คือที่นี่วัดเชิงท่าหรือว่าเมื่อก่อนนี้คือวัดตินหรือวัดโกษาวาสประวัติคงไม่ต้องพูดกันละนะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า ก่อนหน้านี้คนสร้างวัดเป็นเศรษฐีอะนะคะสร้างเรือนหอให้ลูกนะคะให้ลูกสาวแล้วลูกสาวหนีไปกับผู้ชายคนอื่น ก็ รอว่าลูกสาวจะกลับมาไม่มาสักที ก็เลยยกวัดเนี้ยยกไอ้เรือนหออันเนี้ยให้เป็น ให้กับวัดไป นะคะก็เลยมีการสร้างอะไรต่ออะไรเพิ่มเติมกันมาเรื่อยๆแต่เขาบอกว่ามันเป็นวัดที่สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาต้นๆน่ะนะคะ ดูจากรูปแบบการก่อสร้างต่างๆแต่ว่าในชั้นหลังก็มีการมาบูรณะนะคะเพราะว่าในยุคหลังๆเนี่ยตอนช่วงรัตนโกสินทร์เนี่ยเขาบอกว่าก็เคยมีการเข้ามาใช้วัดเนี้ย เหมือนกับมีคนเข้ามาใช้วัดเนี้ยทำอะไรเกี่ยวกับ ทำอะไรบางอย่างอะนึกภาพออกไหมเหมือนทำ activity ต่างๆที่วัดนี้แหละนะคะมีข้อมูลบอกแบบนั้นนะคะอ่ะทุกคนคะอ๋อกี้ลืมบอกไปว่า เขาบอกว่าพระเจ้าตากเนี่ยเกิดในอยุธยาใช่ไหม แต่ว่าสถานที่เกิดชัดๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าที่ไหนแต่ท่านเคยมาบวชเณรที่นี่ แล้วก็เคยถูกเจ้าอาวาสของวัดนี้แหละนะคะสมัยก่อนที่ท่านเป็นสามเณรอ่ะคือท่านเป็นหัวโจกไงชวนเพื่อนเล่นการพนันอ่ะในขณะที่ยังเป็นสามเณรอยู่ก็เลยโดนเจ้าอาวาสจับผูกเอาไว้กับท่าเรือเขาเรียกอะไรนะกับท่าน้ำอ่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย พระองค์ก็อธิษฐานว่าขอให้พระองค์รอดตายคือเจ้าอาวาสเนี่ยนะคะทุกคนคือจับพระองค์เนี่ยลงไปถูกไปผูกเอาไว้ใช่ไหมคะแล้วก็คงจะลืมไปเลยอะว่าจับพระเจ้าตากเอามาไอ้นี่ไว้อะไรเงี้ยใช่ไหมพระองค์ก็อธิษฐานไว้ว่าถ้าพระองค์รอดไปได้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าอธิษฐานประมาณว่าแบบถ้าพระองค์มีบุญน่ะก็ขอให้รอดก็รอดนะคะประมาณนี้แล้วก็เคยไปบวชที่วัดสามวิหารด้วยนะคะทุกคนนะคะอะไรประมาณอย่างนี้อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะจริงๆเราเคยมาวัดนี้กันหลายรอบแล้วลองไปย้อนดู เรื่องราวต่างๆที่กี้เคยมาแล้วกันนะคะแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้ คือ คิดอยู่นานนะว่าเอ๊ะจะไปตรงไหนดีนะที่แบบ เราจะพูดถึงพระองค์ท่านได้ก็คงจะไม่มีที่ไหนน่าจะต้องเป็นที่นี่แหละนะคะก็คือวัดโกษาวาสเพราะว่าเวลาจำกัดเหลือเกินนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปที่พานนกกันนะคะ อ่ะโอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้กี้พูดจบไปยังว่าตรงนี้มันเป็นแม่น้ำลพบุรีในสมัยอยุธยา แต่ปัจจุบันนี้มันเป็นคลองเมืองไปแล้วนะคะทุกคนมันไม่ใช่แม่น้ำลพบุรีแล้วนะ ถ้าคุณไปถามเด็กรุ่นใหม่ๆคนรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาก็จะไม่เรียกที่นี่ว่าเป็นแม่น้ำลพบุรีแล้วนะเขาจะเรียกว่าที่นี่ว่าเป็นคลองเมือง นะคะเพราะว่ามันไม่เหลือร่องรอยของความเป็นแม่น้ำลพบุรีให้คุณเหลือแล้วอะนะคะ เอาจริงกี้ยังงงๆเลยว่ามันเป็นแม่น้ำลพบุรีตรงไหนวะอะไรเงี้ยพยายามดูแผนที่เก่าๆอยู่หลายเพลามากแต่เขาบอกว่าตรงนี้มันใช่แน่ๆแต่ว่ามันอาจจะมีการแบบว่า สร้างอะไรต่ออะไรใหม่ๆขึ้นมามันก็เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่า กว่ากรมศิลปากรเนี่ยนะคะทุกคนเขาจะเข้ามาดูแลพื้นที่เพื่อจะยกเมืองเก่าเนี่ยให้ขึ้นเป็นโบราณสถานเนี่ย ก็พื้นที่ในอยุธยาส่วนใหญ่เนี่ยก็ถูกแบบ จับจองกันไปมากอะนะคะสร้างนู่นสร้างนี่เยอะแยะไปหมดนะคะแล้วก็ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นๆเนี่ยนะคะมีการได้มารื้ออิฐเก่ากำแพงวังของกรุงศรีเราเนี่ยเอาไปสร้างที่กรุงเทพด้วยนะคะซึ่งผิดไหมไม่ผิดนะคะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเรายังไม่มีความรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์เมืองเก่าเอาไว้ อะไรที่มันไม่ใช้ก็รื้อถูกไหมอะไรที่มันเอาไปทำอย่างอื่นได้ก็เอาไป อย่างเช่นวังนารายณ์ราชนิเวศที่เราไปกันมาก็เหมือนกันค่ะทุกคน รัชกาลที่4นะท่านทรงรื้อเอากระจกที่พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทนะคะแล้วก็กระเบื้องเอยอะไรต่างๆนานาเอาไปทำไว้ที่พระบาทสระบุรี แต่ก็ทุกวันนี้ไม่เหลือแล้วนะคะถ้าใครไปพระบาทในช่วงเวลานี้ก็จะเป็นของใหม่หมดแล้วอะที่ทำใหม่เพราะว่าพระบาทเคยโดนปล้นไปนะคะแต่ว่าวังนารายณ์เองเขาก็ดูแลได้ดีนะพูดถึงแล้วก็ <laughs> พูดถึงวังนารายณ์ทีไรนะตาเป็นประกายทุกทีเลยอะเดี๋ยวก่อนนะคะเอาให้จบเรื่องพระเจ้าตากก่อนเดี๋ยวเราจะไปวังนารายณ์กันนะคะทุกคนจริงๆแล้วเราต้องมายืนตอนเวลาเย็นๆนะคะแถวนี้ไม่ใช่มายืนตอนแดดร้อนๆขนาดนี้นะคะเนี่ย แต่กี้เป็นโรคจิตค่ะทุกคนชอบแดดร้อนๆแบบนี้แหละ ทุกคนจำได้ไหมตรงนั้นมันจะสะพานที่เราข้ามมาวัดหน้าพระเมรุ เห็นไหมสะพานขาวๆอันนั้นนะ ข้ามไปก็จะเป็นวัดหน้าพระเมรุก่อนแล้วก็จะไปวัดหัสดาวาสและถึงเวลาก็จะมาที่วัดเชิงท่าแห่งนี้ คนที่มาเที่ยวอยุธยาเนี่ยนะคะทุกคนถ้าเขาไม่อยากมารถเนี่ยเขาก็มาเรือ เรือมันสามารถวิ่งรอบเกาะได้หมดเลยแล้วก็มาจอดที่ท่านี้ได้ เราจะมาเรือกันบ้างไหมเดี๋ยวกี้พายมาเองดีกว่าพายมาเลย <laughs> สงสัยจมอยู่แถว <laughs> จมอยู่แถวคลองคูขืนนะน้ำแรงเจอน้ำแรงพายไม่ไหวมันต้องเป็นเรือไอ้นี่ค่ะทุกคนเป็นเรือเครื่องนะคะเขามีบริการ เดี๋ยวนะอยุธยาเขามีเรือรอบเกาะอยู่อะมีหลายจุดอยู่นะ หาไม่ยากหรอกค่ะนะคะลองไปหาดูแล้วกันมากันหลายคนก็หุ้นกันก็ไม่กี่บาทหรอกนะคะก็ล่องให้รอบเกาะกรุงศรีไปเลย ประมาณนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านบนกันมากดีกว่าค่ะทุกคน วัดเชิงท่าค่ะ สวยงามมากนะคะทุกคน เป็นที่ประดิษฐานมีตำหนักที่มี พระบรมราชานุสาวรีย์ของพระเจ้าตากอยู่ด้านหน้าด้วยเราเดินผ่านมาจะผ่านแล้วก็ทางขวามือมันจะเป็น โบราณสถานวัดเชิงท่า ส่วนตรงนี้มันเป็นท่าน้ำ สะพานตรงนู้นน่ะมันสามารถข้ามไปใช่ไหมแล้วก็ไปออกตรงแถวประตูชัยอะไรแถวนั้นได้นะคะทะลุออกไปได้แล้วก็ทางด้านหน้าวัดเนี่ยตรงออกไปเนี่ยมันจะไปออกถนนเส้นที่จะไปวัดสารปูนอะไรพวกนั้นนะได้เลี้ยวขวาไปก็ไปวัดตรงวัดตูมอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของ ศาลาการประเรียนอย่างที่กี้บอกไปว่า เนี่ยแหละตอนที่ละครบุพเพสันนิวาสเขามาถ่ายละครที่เนี่ยโอ้โหทุกคน วัดเชิงท่านี่เป็นอะไรที่บอกว่า โด่งดังอลังการงานสร้างเหมือนวัดชัยอะประมาณนี้นะคะ แล้วจะบอกให้ว่าศาลาการประเรียนที่นี่นะคะทุกคนหน้าบงหน้าบันเนี่ยมันยังมีความเป็นแบบ original เดิมๆอยู่ค่อนข้างมากเลยอะต้องดูไกลๆ ตายละไม่ได้เอาไม้ ไม่ได้ใช้ไม้ตัวนั้นไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะคะ <laughs> ช่วงตัวเลยสั้นไปหน่อยไม่เป็นไร คือวัดเชิงท่าเรามากันบ่อยแล้วค่ะทุกคน <laughs> เมื่อกี้เจอคุณลุงนะคะคุณลุงบอกว่า มาช้าไปหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้เขาจะปิดวัดเร็วคือกี้รู้อยู่แล้วว่าจะต้องปิดวัดเร็วนะคะแต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาวันหลังก็ได้ วัดเชิงท่านะคะ สวยจังเลยอ่ะ งามขนาด วัดเชิงท่าค่ะทุกคนอันนี้เป็นในส่วนของโบราณสถานของเขา นี่ค่ะโบราณสถาน ก็จะมีหมู่เจดีย์ค่ะทุกคนเขาบอกว่าหมู่เจดีย์แบบนี้นะคะใช้บรรจุ อัฐิของ คล้ายๆเหมือนกับคนที่สร้าง มีคุณูปการต่อวัดเนี้ยน่าจะเป็นแบบคนที่มาทำบุญที่นี่หรือมีส่วนในการที่สร้างวัดนี้บูรณะดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกอะไรนะกี้ใช้คำพูดไม่ถูก มันเหมือนกับว่าเป็นผู้ที่อุปถัมภ์เอ๊ะเขาใช้คำว่าอุปถัมภ์ไหม คล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของคนที่ เอ๊ะเขาใช้คำว่าอะไรเนี่ย เขาใช้คำว่าอะไรนะ เหมือนดูแลวัดนี้อ่ะ นึกภาพออกไหมประมาณเนี้ยแต่ว่าไม่น่าจะใช่พระบรมวงศานุวงศ์นะน่าจะเป็นระดับแบบเจ้านายแหละนะคะประมาณนี้เพราะว่าถ้าเป็นระดับพระบรมวงศานุวงศ์แบบเด่นๆหรือว่ามีชื่อที่เรารู้มันจะต้องมีป้ายบอกให้เราได้รู้บ้างนะคะแต่นี้เขาบอกว่ามันเป็นหมู่เจดีย์นะคะที่บรรจุอัฐิของ คนที่ เนี่ยค่ะมีคุณูปการต่อวัดนี้แหละประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าที่นี่มันจะคล้ายๆกับเจดีย์หมู่เจดีย์ที่วัดสวนดอกที่เชียงใหม่ คล้ายๆนะคะแล้วถ้าทุกคนจำได้วันนั้นที่เราไปวัดธรรมิกราชกันนะคะทุกคนจำได้ปะมันจะมีหมู่เจดีย์แบบนี้อยู่ข้างวิหารพระนอนด้วย แต่ไม่เยอะเท่านี้นะอันนี้จะเยอะกว่าเจดีย์ที่นี่ก็จะมีรูปร่างแตกต่างกันไปมีทรงปางนะคะทรงปางระฆังย่อมุมระฆังสอบ นะคะเยอะแยะมากมายไปหมด แล้วก็ตัวอุโบสถหลังนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นอุโบสถหลังเก่า แต่ปิดไปแล้ว ไม่แปลกใจนะคะเพราะว่าเรามาเย็นขนาดนี้เขาก็ต้องปิดไปแล้วล่ะค่ะทุกคน ด้านในประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่ด้านในกี้เคยเก็บภาพไปแล้วเพราะเราเคยเข้าไปด้านในแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อุโบสถ มีการบูรณะใหม่แน่นอนค่ะเพราะว่าเคยมาครั้งก่อนๆเนี่ยนะคะ สีไม่ใช่แบบเนี้ย นะคะอันนี้ทำใหม่บูรณะใหม่สวยงามแล้วก็เสมาก็บ่งบอกความชัดเจนว่าเป็นอยุธยาตอนปลายแน่ๆชัวร์ๆเพราะฉะนั้นวัดนี้จะผสมผสานค่ะทุกคนระหว่างความเป็นตอนต้นตอนกลางตอนปลายเพราะอย่างที่บอกว่ามีการเข้ามาบูรณะกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้อันนี้เป็นวิหารที่วัดเชิงท่า จริงๆแล้วนอกจากอุโบสถทางด้านหน้าแล้วนะคะทุกคน ไม่ใช่อุโบสถเขาเรียกศาลาการประเรียนใช่ไหม ที่เนี่ยน่าจะเป็นจุดไฮไลท์ที่ทุกคนต้องมาถ่ายภาพกัน กี้มาตั้งแต่ตอนที่พระพุทธรูปเป็นสีทองตอนนี้เป็นสีเงินไปแล้วนะคะแต่ก็สวยนะคะ ก็สวยแบบสวยไปคนละแบบอะประมาณเนี้ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิหาร ที่เชื่อมต่อกับองค์เจดีย์ปราง ไอวิหารทางด้านหน้าเนี่ยยาวกว่าชาวบ้านเขาเลย แล้วก็ ด้านหน้าก็ส่องออกไปก็จะเห็นมุมของวัดหมดเลยเนี่ยค่ะ พื้นที่จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนทางด้านในเนี่ยจะมีเป็นพระพุทธรูปอยู่ทางด้าน ผนังของตัว จริงๆแล้วมันเป็นผนังของวิหารนะกี่ว่า นะคะไม่ใช่เจดีย์หรอกมีอยู่สององค์แต่ด้านหลังอะจริงๆน่าจะมีอีกองค์หนึ่งใหญ่ๆแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะคะทุกคน สวยจังเลยค่ะ งามที่สุดอะ จริงๆมาวัดเชิงท่าเนี่ยถ้ามาแบบแค่นี้เนี่ยโอ้โหผิดไปแล้วนั่นน่ะจริงๆต้องอยู่นานกว่านี้ <laughs> นี่มาเย็นไปหน่อยนะคะมาเย็นไปหน่อย มัวไปนั่งเมาส์กับน้องที่ร้าน เขานะคะคุยกันสัพเพเหระเลยเสียเวลาเลยนะคะ ไม่ได้เสียเวลาที่คุยกับเขาแต่หมายความว่าการที่จะรีบมาจะได้อยู่ได้นานกว่านี้นะคะประมาณนี้ เนี่ยค่ะทุกคนคะเนี่ยมันเป็นการตอกย้ำเลยอะว่ารูปทรงของตัวประตูไอ้หน้าต่างเล็กๆแบบเนี้ย มันเป็นการสร้างในช่วงอยุธยาแบบตอนเขาเรียกอะไรนะตอนปลายๆอะ ปลายๆมันจะเล็กๆอย่างเงี้ยถ้าต้นๆมันจะใหญ่ๆทุกคนดูอย่างวัดมหาธาตุราชบูรณะ พระศรีสรรเพชญ์วัดพุทธไทยวัดพนัญเชิงวัดธรรมิกราชอะไรเงี้ยหน้าต่างเขาจะใหญ่ๆแต่ถ้าเป็นหน้าต่างเล็กๆประมาณอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นอยุธยาแบบ ปลายๆลงมา ย้ำกันอีกทีนะคะทุกคนว่าวัดเนี้ยมีการบูรณะ กันตลอดเวลาแหละนะคะเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าในวัดนี้จะมีสิ่งปลูกสร้างที่มันคละคละกัน นะคะเจดีย์ทรงปางเนี่ยมันเป็นเจดีย์ที่สร้างสมัยอยุธยาตอนต้น เพราะว่าอยุธยายังมีความเป็น ได้รับอิทธิพลศิลปะการก่อสร้างมาจากทางขอม อย่างที่บอกนะคะทุกคนที่มีความรู้สึกว่าขอมเนี่ยเขาเลืองอำนาจจริงๆเนาะ เลืองไม่เลืองไม่รู้หรอกนะคะแต่ว่าอยุธยาเนี่ยเราสร้างเจดีย์ทรงปรางแบบเนี้ย ยาวนานมาจนถึงยุคเจ้าสามพระยาเลยนะ เจดีย์วัดราชบูรณะเจ้าสามพระยาถูกไหม นั่นแหละ แล้วเราเพิ่งจะมาใช้ทรงระฆังตอนช่วงอยุธยากลางๆแล้วพอตอนปลายพระเจ้าอยู่หัวปราสาททองอะไรพวกนี้ที่ไปสร้างวัด ชัยอ่ะก็ทรงกลับมาใช้ทรงปางอีกเพราะว่าท่านไปได้แบบมาจาก พระนครวัดอะนะคะจากข้อมูลบอกว่า เหมือนกับอะไรนะ ทรงได้แบบมาจากที่นั่น <laughs> จริงๆก็คือลอกเข้ามานั่นแหละนะคะเอาไว้แบบไม่ต้องพูดให้ดูสวยงามมากหรอกคือชอบไงก็เอาของเขามาสร้างซะเลยอะไรประมาณอย่างนี้แล้วก็สวยจริงๆวัดชัยวัฒนารามเป็นวัดที่เบอร์ต้นๆของอยุธยาเลยแหละนะคะทุกคนมันมีความสวยงามแบบ คือมันมีเสน่ห์อยู่ในตัวของเขาอะนะคะประมาณนี้ก็ไม่เห็นจะแปลกเลยค่ะทุกคนเวลาเราเห็นอะไรสวยๆงามๆมันก็อยากจะทำแบบอะถูกไหมล่ะแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำได้ดีกว่าเขาไหมล่ะถ้าทำได้ดีกว่าเขาแล้วก็มาผสมผสานกับศิลปะความเป็นอยุธยาของเราก็ไม่เห็นจะเป็นปัญหาอะไรเนี่ยถูกไหมคะก็มันก็สวยงามอะแล้วมันก็อยู่ยั้งยืนยงมาจนทุกวันนี้ประมาณนี้นะคะ อ่ะโอเคสรุปคือวัดนี้เนี่ย เป็นวัดเชิงท่าใช่ไหมอย่างที่บอกนะคะเป็นที่ที่พระเจ้าตากเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าน่าจะทรงเกิดแถวๆนี้แหละ เกิดแถวๆนี้แหละ นะคะชาติกำเนิดของท่านนะแล้วก็บวชตอนเป็นเณรก็ที่เนี่ยนะคะแล้วก็มีเรื่องราวที่กี้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้วันที่4เนี่ยเราจะต้องไปอยู่ที่พานนกนะคะแต่ไม่เป็นไร <laughs> มาอยู่วัดเชิงท่าก็ได้ไม่มีปัญหานะคะทุกคนก็ ที่ไหนก็ได้ค่ะขอให้เกี่ยวเนื่องกับพระองค์ท่านเนี่ยก็ได้หมดแหละนะคะเพราะวัดนี้ก็สวยงามมากทีเดียว เอาไว้เดี๋ยวเราหาเวลามาวัดนี้ละเอียดละเอียดกันอีกทีดีกว่าเนาะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปแต่เพียง โอเคค่ะทุกคนคะเมื่อกี้ตัดไปนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ที่วัดเชิงท่านะคะทุกคนลาไปแต่เพียงเท่านี้พรุ่งนี้เราเจอกันที่พานนกนะคะเราจะไปตามรอยพระเจ้าตากสินกันต่อสวัสดีค่ะทุกคน take care นะคะสวัสดีค่ะ